นมเฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะแม่ตู้ทั้งหลายนี่ คัดหินลูกกรวดนะฮะอ่าสวยงามบรรจุถุงนะครับส่งไปขายให้ลูกค้านำไปตกแต่งสวนโดยมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารับซื้อแบบไม่อั้นด้วยส่งไปขายต่อทั่วประเทศเลยนะฮะในช่วงโควิดก็ยังขายดีอ่ะคนชอบจัดสวนไงแล้วก็หินกรวดก็สามารถขุดหาได้ตามท้องไร่ท้องนาของตัวเองไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะจ๊ะขั้นตอนหลังจากขุดขึ้นมาอ่ะพอขุดขึ้นมาปุ๊บเอาฉีดล้างฉีดล้างให้มันสะอาดนะฮะเอาดินออกให้หมดเลยจากนั้นก็นำมาคัดแยกตามขนาดลวดลายความสวยงามแล้วก็นำมาบรรจุถุงถุงหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมเนี่ยคุณผู้ชมดูเขาฉีดน้ำเขาล่อนแบบนี้เลย
ว้าว
เขาล่อนอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนี่ไม่ให้ดินมันอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วท่าล่อนนะโอ้โหน่าสนุกจังเลยกระบวนพรดูสิ
ค่ะ
ล่อนแบบโอ้โหล่อนไปแล้วก็ล่อนมาแบบเนี้ยนะฮะช่วยกันทำงานหารายได้นะฮะ ขายถุงละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทสร้างงานสร้างรายได้แบบครบวงจรบางคนสามารถขายหินได้เดือนละนับแสนบาทมีเงินหมุนเวียนสะพัดในแต่ละปีเนี่ยนะฮะหลายล้านบาทเลยนะครับ
ว้าว
ชาวบ้านไม่ตกงานด้วยไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นครับ คุณสัพพวุฒิบุตรดาอายุห้าสิบเอ็ดปีนะฮะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามบ้านโพนสวรรค์นะตัวแทนของกลุ่มขายหินกรวดสวยงามเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ว่า เออได้ศึกษาหินกรวดประดับสวนมาเนี่ย สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วแหละหลังพบว่าสภาพพื้นที่นาในหมู่บ้านเนี่ยเมื่อขุดลงไปเพียงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรมันจะไปเจอหินกรวดแบบสวยงามคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะอยากจะเพิ่มมูลค่าหน่อยเพื่อที่จะสร้างรายได้กับชาวบ้านด้วยจึงเริ่มศึกษาพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพให้สร้างรายได้ตลอดทั้งปีมันไม่มีฤดูกาลนะคุณขุดไปยังไงก็เจอขุดไปยังไงก็มีก็ขายได้ตลอดทั้งปีโดยชาวบ้านเนี่ยนะฮะมารับจ้างคัดหินมีรายได้วันละ
ค่ะ อืม ดีจังเลยอ่ะ
สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเนี่ยพอตู้แม่ตู้คัดแบบเนี้ยได้วันละ
ว้าว
สามร้อย ห้าร้อย นะ
เยอะนะ
เยอะนะคุณนะคัดแบบเนี้ยทั้งวี่ทั้งวันส่วนเจ้าของที่ดินนะฮะสามารถสร้างรายได้เดือนละนับแสนบาทและยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติด้วยเพราะหลังจากขุดหินขึ้นมาขายหมดแล้วเนี่ยก็จะปรับพื้นที่กลับเป็นที่นาทำนาได้ตามปกติเห็นไหม
โอ้ดีจัง
โดยชาวบ้านดอนสวรรค์นะฮะคุณบุตรศรีบอดดีอายุห้าสิบสี่ปีมารับจ้างคัดหินเนี่ยบอกว่า ทำงานเนี่ยคัดหินมาประมาณสิบปีละสร้างรายได้เนี่ยมือหนึ่งสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทถือว่ามีรายได้ดีแห้งสำหรับคนในพื้นที่ครับและยังบ่ต้องไปเฮ็ดงานต่างถิ่นจากครอบครัวไปไกลๆมันก็คิดฮอดแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านนี่ก็มีอาชีพกันทุกผู้ทุกคนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่นะฮะคุณบุตรศรีคนที่คัดหินนะครับเขาบอกแบบนี้ว่าไม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่น
อันนี้ดี
ไม่ต้องจากครอบครัว ทำงานแบบนี้ได้ทุกวันวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทอ่ะเดือนหนึ่งสามสิบวันรายได้ก็เหยียบหมื่น
เอาแล้วค่าครองชีพในในบ้านเราคือท้องถิ่นเราอะบ้านเราอะบ้านนอกเราง่ายๆแบบเราอะ
ฮะ ครับ ฮะฮะ ฮะ
มันก็ไม่ได้สูงคุณ
ก็อยู่ได้
เงินเก็บน่าจะเยอะเลยแหละ
ไม่ต้องทนรถติดนะฮะแล้วก็
ใช่โอ้
พวกยานพาหนะต่างๆอันนี้ก็เดินทางสะดวกด้วย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะรีบลารายการแล้วคุณผู้ชม